เป็นหนี้3 ล้านแก้ยังไงดีครับ เชื่อผมไหมคุณไม่มีทางแก้หนี้ก้อนนี้ได้ อ้าวไอ้โค้ชมึงไปว่าเขาเปล่า ผมดูก็รู้แล้วว่าคุณไม่เข้าใจเรื่องหนี้ ทำไมไม่เข้าใจเรื่องหนี้วะกูมีหนี้3 ล้านไงไอ้โค้ชนะกูก็เหนื่อยอยู่ทุกวันเนี่ย ถูกไหม ผมถามว่าเป็นหนี้3 ล้านกระแสเงินสดติดลบกี่บาทครับ เข้าใจคำถามผมไหม คนเป็นหนี้มักจะไปโฟกัสที่ก้อนหนี้ ผมถามฮะวันนี้คนที่ดูกันอยู่เนี่ย2ช่องทางประมาณ 1,700 คน ผมถามนะ วันนี้มีไหมคนที่ยัง ผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่แต่ชีวิตเขาไม่ติดลบ มีไหมเราว่ามีไหมมีนะ นั่นไงเป็นหนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสก็คือกระแสเงินสดแล้วเวลาผมถามคนว่า ไม่ใช่มีคนถามคนเสร็จมีคนมาถามผมว่าเป็นหนี้อยู่ 500,000 800,000 3 ล้านแก้ยังไงดี เนอะผมถามบอกว่าแล้วเป็นหนี้ 500,000 800,000 3 ล้านเนี่ยติดลบอยู่เท่าไหร่ ไม่รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำอันดับแรกครับแก้ยังไงดีฮะคุณไปนั่งทำตัวเลขรายรับรายจ่ายล่วงหน้าไป6 เดือน รายรับแต่ละเดือนเท่าไหร่รายจ่ายแต่ละเดือนเท่าไหร่แล้วดูบรรทัดข้างล่างฮะ bottom line บรรทัดติดลบเท่าไหร่ เราแก้จากตรงนั้นผมไม่ได้จะบอกว่าคนจะเป็นหนี้ต้องไปแก้3 ล้านให้เป็นศูนย์เขาไม่ต้องเป็นศูนย์ชีวิตเขาก็หายใจหายคอได้ แต่ผมถามว่าติดลบเท่าไหร่แล้วเราจะมาทำให้ติดลบนั้นกลายเป็นศูนย์ นั่นคือการแก้หนี้ ถ้าโฟกัสผิดเลขตัวเลขมันผิดคุณเป็นหนี้3 ล้านคุณอาจจะติดลบอยู่แค่เท่าไหร่ฮะ ติดลบอยู่แค่ 30,000 ผมสมมุตินะ พอเราคุณเห็น3 ล้านคุณจะทำ3 ล้านให้กลายเป็นศูนย์กับไอ้ติดลบ 30,000 ให้กลายเป็นศูนย์นะคุณเห็นตัวเลขกำลังใจแม่งก็คนละเรื่องแล้วอะ เพราะฉะนั้นตัวที่ทำให้ชีวิตคุณเดือดร้อนก็คือไอ้ 30,000 นั่นแหละ ติดลบ 30,000 ทุกเดือนนั่นแหละนั่นคือตัวที่ทำให้คุณมีปัญหา โอเคไหม เพราะฉะนั้นเริ่มต้นแก้ยังไงแก้โดยการทำงบการเงินล่วงหน้า ไม่ต้องทำบัญชีนะครับบัญชีเป็นอดีตเราแก้ไขอะไรไม่ได้ ทำไปข้างหน้า6 เดือน ถ้าคุณนั่งทำตัวเลขอย่างที่ผมบอกนะฮะ ถ้าจะออกจากนี่จริงๆต้องขยันนะฮะ ทำตัวเลขให้ครบตั้งแต่เดือนนี้อะไรตุลาจริงๆก็ยังต้นเดือนอยู่เอาตุลาเนี่ยแหละตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา6 เดือนถ้าคุณนั่งทำตัวเลขล่วงหน้า6 เดือนจริงๆเนี่ยคุณทำด้วยตัวคุณเองจริงๆนะคุณกรอกทุกตัวลงด้วยมือตัวคุณเองนะผมรับประกันว่าแค่เขียนเสร็จก็เห็นทางออกแล้ว เพราะ โฟกัสต้องเปลี่ยนจากหนี้มาเป็นกระแสเงินสด2มนุษย์ชอบคิดว่าตัวเองคิดเลขในหัวได้ ผมก็คิดในหัวไม่ได้ถ้ามันเป็นหนี้อยู่5รายการ10รายการคุณไปคิดได้ยังไงอะสมองมันไม่ได้แยกได้เป็นบรรทัดเหมือน Excel นะคุณ เอามันลง Excel พอมันลง Excel ปุ๊บคุณจะเห็นมันชัดขึ้น ที่แท้เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่ได้ดุไม่ได้ว่านะนี่คือแต่นี่คือกระตุ้นให้ไปทำเลยนะเพราะฉะนั้นฟังจบแล้วขอเชิญนะฮะลองไปทำดู แล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าปัญหาของคุณจริงๆมันคืออะไร ไม่งั้นก็จะกู้โป๊ไปนะกู้อันนั้นมาโปะอันนี้อันนี้เขาเรียกแล้วต้องไปกู้เพิ่มมา ไม่จบนะคุณ โอเคไหม เป็นกำลังใจให้นะฮะ